สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเนาะ <laughs> ก็วิดีโอนี้จะมาแนะนำนะครับ plugin ตัวหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ทำในส่วนของตัว affiliate นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของของผมเองนะครับ ก็จะต้องใช้เพราะว่ามีลูกทีมถามมานะครับ เนื่องจากว่าลิงก์สมัครเขาเปลี่ยนไปนะครับทำยังไงดีนะครับ ก็เว็บก็ทำไปเยอะแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะอ่ะโอเค ในส่วนนี้นะครับก็อันนี้ผมก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ลิงก์ในเว็บเนี่ยมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เนื่องจากรูปแบบเดิมเนี่ยเขาเป็น u เท่ากับนะครับห้าหนึ่งสี่เนาะแต่ว่าตอนใหม่นะครับเขาจะเป็น u เท่ากับเอ้ย u แล้วก็ slash นะครับห้าหนึ่งสี่เนาะดังนั้นนะครับทุกลิงก์นะครับพวกนี้นะครับจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้เป็นอันนี้หมดนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ เวลาที่เขาเอ่อมีใครมาสมัครนะครับ ก็จะไม่ใช่หน้าตาของเรานะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูซิ copy นะครับ ใครที่ใช้อยู่นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตามของผมได้เนาะใช้ plugin ง่ายๆนะครับ ใครที่ใช้ในส่วนของตัว wordpress เนาะนะตรงนี้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็ผู้แนะนำนะครับ ก็จะไม่ใช่ผู้เอ่อเราจะไม่ใช่ผู้แนะนำนะครับ จะเป็นของคุณเอกนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือของเดิมนะครับ ลิงก์จะไปเอ่อให้ผู้สมัครเป็นท่านอื่นนะครับ ในกรณีใครที่ใช้แบบเดียวกันนะครับ ก็จะเจอในส่วนของตัว affiliate link นะ หรือว่าลิงก์การมีการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนลิงก์แบบนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ย <laughs> ถ้าสมมุติว่าทั้งเว็บนะครับเป็น affiliate link หมดเลยนะครับ แต่ว่าตัว root link นะครับมันเป็นตัวของเราเนาะ มันไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าถ้าตัวอื่นเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบนะ ดังนั้นนะครับของผมก็ list มานะ ของผมก็คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนนะ ก็คือ สี่ อันเลยเนาะ จะให้ไปหาทั้งเว็บเลยนะครับ มันก็จะลำบากเนาะ ดังนั้นนะครับจำเป็นจะต้องใช้ plugin ตัวหนึ่งนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปหา plugin ตัวนี้มาใช้กันนะครับ ก่อนเปลี่ยนมันเข้าไปเปลี่ยน Database โดยตรงนะครับ มันเปลี่ยนข้อความใน Database โดยตรงนะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะ backup ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือหายไปผมช่วยไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะครับ plugin ตัวนี้ชื่อว่า Search S E A เอ่อ C H อ่ะ ได้นะครับ อันนี้ก็ได้อยู่เนาะ ก็จะเป็นนี่ครับ Better Search Replace นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ทำการติดตั้งตัวนี้เนาะ พอเราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ Active ไปแล้วเนาะ เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัว Setting นะ มีไหมมีไหม ไม่มีก็จะไปอยู่ใน Tool นะครับ อ่า อยู่ใน Tool นะครับ Better Search Replace นะครับ นี่ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ขึ้นมานะครับ Backup ก่อนนะครับ <laughs> เตือนคุณแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับก็ Search for นะครับ ก็ Search อันที่เราแบบว่าใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ Copy นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็วางไปนะครับ Place ไปนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ Replace with นะครับ ก็คืออันที่เราต้องการจะให้เขาเปลี่ยนนะครับ ในที่นี้นะครับก็คืออันที่มันใช้ได้นะครับ Copy นะครับ Copy ก่อน อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองไป test ดูว่าเจอหน้าผมไหมนะ วางนะครับ ไปแบบนี้นะครับ โอเค เจอหน้าผมแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าสมัครนะครับ อ่า โอเค ใครสมัครขายประกันก็ดูอันนี้ได้นะครับ ก็แปะไปตรงนี้นะครับ place ไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการนะครับ คลิก แล้วก็กด Ctrl A นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นก็มาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ รันไดนะครับ เอาออกนะครับ ถ้ารันไดก็คือหาไปเฉยๆนะครับ ว่ามันมีกี่อันเนาะ แต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับทำใจให้ใสๆนะครับ แล้วก็ <laughs> กดไปเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ว่ากดไปปุ๊บเนาะ เราก็ backup ไปแล้วนะครับ เขาจะทำการไปเปลี่ยนให้ทุกอันเลยนะ อันไหนนะครับที่ลิงก์มันเป็นแบบนี้อยู่นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเป็นลิงก์แบบนี้ให้นะครับ ก็ทุกอันเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ ลองดูนะครับ ถ้าสมมุติว่า มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาคล้ายๆกัน ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ใครที่ต้องเปลี่ยนเนาะ หรือว่าต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวลิงก์ของ wordpress นะครับ ผมก็แนะนำ plugin ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องทำทีละอันเนาะ ทำได้ทีเดียวทั้งเว็บเลยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่อไปนะครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ นี่ ใครที่ต้องการทำ sale page นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าทำยังไงเนาะ นี่เป็นแบบนี้เนาะ ใส่สไลด์ได้นะครับ ใส่ข้อความได้นะครับ วิดีโอก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสินค้านะครับ เป็นแกลเลอรี่แบบนี้ก็ได้นะครับ สมัครตัวแทนจำหน่ายฟรีนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถ กดซื้อได้นะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ อยากได้กี่อัน สองอัน สามอัน สี่อัน อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้ไม่เอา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  นี่เอานี้นะครับ สามร้อย เอ้ย สามพันห้าร้อย นะครับ นี่ส่งฟรีนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ ก็จะเป็นโอนเข้าบัญชีอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ใส่ธนาคารได้นะครับ ถ้าในกรณีที่กดเป็นลูกค้านะ ก็กด Copy ตรงนี้เนาะ แล้วก็โอนเสร็จแล้วก็ส่งไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะ มีข้อมูลการจัดส่งอะไรให้นะครับ แบบนี้เนาะ พอกดสั่งซื้อสินค้าปั๊บนะครับ เขาก็จะส่งไลน์แจ้งเตือนมาให้เราเนาะ หรือว่าใครที่แบบว่าเปิดดูนะครับ ต้องการสอบถามเหรอ โอ้ สบายมากนะครับ สามารถกดโทรนะครับ กดไลน์หรือว่ากดเฟซมาหาเราได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีดีๆ เด็ดๆไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแปลภาษานะครับ อยากได้เป็นภาษาอื่นหรือ สบายมากนะครับ กดจึ้งเดียวนะครับ เขาก็เปลี่ยนไปให้เป็นภาษาอื่นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นภาพนะ มันก็เลยไม่เปลี่ยนให้นะครับ แต่ว่าไหนที่มันเป็นเทคนะครับ มันจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมมาแนะนำอันนี้อีกทีดีกว่า <laughs> ตอนนี้นะครับ ใครที่ต้องการเปลี่ยนลิงก์นะครับ เหมือนกันเนาะ หรือว่าต้องการทำลิงก์นะครับ เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันได้นะครับ ใช้ตามวิดีโอที่ผมแนะนำนี้เลยนะครับ เป็น Search Better Search Replace นะครับ ใช้งานง่าย ใช้งานดี ของฟรีด้วยนะจ๊ะ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ไว้นะครับ เพราะว่าจะมีข้อมูลใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ